ครับ ครับได้เลยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ให้รอทั้งชาติพี่ยังรอได้เลย ครับ ยิ้มหวานๆแหละ รอทั้งชาติรอได้เลยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ครับทุกอย่างเลยครับ ดูแลครับ โอเคเนอะ อืม ครับครับรุ่นใหม่นั่นกะสี่ห้าหมื่นบาทได้เหรอ ครับ ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ ครับ จุบจุบ
ตึงบ่ฮู้จักลาบจักเฮ็ดเนาะ
ก็ไปลาบไปเฮ็ดอะไรอย่างที่ไหนมันไม่ใช่ของดีลาบเลยอีล่า
ตะกี้ลากโทรศัพท์ไว้เพื่อก็ลักเปิดพอหมดอะมีสลิปโอนสตังค์แท็บเป็นแท็บไว้ปี
อย่างอ่ะ เออบ่จะได้โอนนักหรอ
แล้วก็น้องนี่อย่ามาโทรหาปี้ตึงวันเนี่ย
กับก้าหอมันทำงานเงินเดือนมันบ่ออกเตื้อ
จ่ายก้าหอฮื้อเบา
ก็กูบ่ใจแง่วจะไปจ่ายให้มันอย่างหมดก้าหอมันสามพันห้ากูจ่ายแค่สองพัน
สามพันห้าไปจ่ายฮื้อสองพัน
ก็กูไม่ได้จ่ายหมดหรอกกูบ่ใจแง่วไม่ใช่เหมือนกันเฮ้ยคนอื่นอีบ้า
แล้วการรถเครื่องล็อกกี้เนี่ยพี่เห็นพี่รีมากไว้อะตั้งลุ่มมันอะแต่เวลาสลิปโอนเงินมันจะมีเนาะ
ก็แค่รถเครื่อง
ก้ารถเครื่องเดือนนี้
สี่พันปลายกับพี่ก็ช่วยมันสามพัน
กันร้อยวันพันสี่พันป่ายช่วยมันสามพัน
ก็ช่วยน้อยเดียวเรามันจะได้ช่วยตึงหมดหรอมึงจะเป็นไอ้หยังของมึงอะหมอมันก็ช่วยกันพวกนักกะอยู่ด้วยกันฮักกันน่ะ
อันนี้ ก้าโทรศัพท์เนาะรายเดือน
โอ้ยการโทรศัพท์มันต้องจ่ายประจำอยู่แล้วอย่างนั้นมันก็ต้องจ่ายก้าเน็ตมันห้าหกร้อยมันก็ขอแค่สามร้อยมันจะเอาหมดหรอมันจะว่าห้าร้อยป่ายเนอะจ่ายให้ผมหมดมันยัง
ประเด็นนี้คือพี่
แบ่งจ่ายให้พี่ จ่ายแค่สามร้อย
กะร้อยวันพันปีเป็นเดือนเป็นเดือนมาโทรใกล้สิ้นเดือนมาโทรหาพี่
ก็เนี่ยได้มันถึงเวลาสิ้นเดือน
โทรมาเอาสตางค์รู้นี่
ก็สิ้นเดือนมันก็ต้องโทรนะกะอีลากะอู้กัน
กระจายก้าหอฮื้อเบา
อู้ตึงวัน ก็ไม่ได้จ่ายหมดหรอกก้าห่อสามพันห้าจ่ายแค่สองพันแล้วเครื่องสี่พันไปจ่ายแค่สามพัน
ได้สองพัน ได้สามพันก้าโทรศัพท์
ก้าเน็ตหกร้อยก็จ่ายแค่ มันจ่ายห้าร้อยปลายเขาจ่ายแค่มันสามร้อยก็จ่ายช่วยกันจ่ายนะกันยังไงมันเนาะ ก็เป็นแฟนกันมึงมาเคยมีแฟนมึงมาเคยสวีทมึงมาเคยหวานมึงมาเคยมีความรักกะ
บัดได้ใจฮื้อหมดบ่ผิดมันก็
มันได้จ่ายหมดกูผิดที่ไหนอ่ะถ้ากูเอาสตางค์มีจะได้จ่ายให้มันน้องนี่หมดเอียงแควน
และข้อความที่พิมพ์หากันว่าผมคิดถึงปี้นี่ยังบัดที่คิดถึงปี้ตอนสิ้นเดือน
มันก็มันคิดถึงก็มันคิดถึงตลอดนั่นแหละมันก็บอกเวลามันอยู่ด้วยกันสองคน
และตึงเตื้อปี้ยังจมตอนปี้นอนอยู่กับหนูที่บ้านบอกว่าโทรหาบาฮับแชทไปบาตอบแต่สิ้นเดือนมาติดต่อได้
เจ้ามาหยางเจ้ามาหยาง ว่ามันตึงเป็นอย่างเปิ้นก็เป็นอย่างนี้เราเปิ้นก็งอนง้อกันพ้องกะเปิ้นมีความรักอีนี่ความรักก็ต้องมีงอนมีง้อมีความสุขที่
น้องงงมาเดี๋ยวนี้ ยังมาคิด ความรักต้องจ่ายเงินถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ก็ไม่ได้จ่ายให้มันหมดหรอไม่ได้จ่ายทุกอย่างจ่ายค่าโทรศัพท์ก็จ่ายช่วยสามร้อยอย่าค่ารถเครื่องก็ช่วยสามพันค่าหอก็ช่วยสองพันก็ตะเอียหรอ
แล้วเวลาไปกินข้าวด้วยกันเหรอพี่
กับพี่นะกับพี่ก็ต้องเลี้ยงกับมันเป็นละอ่อนกว่าแล้วน้องมันนี่มันเด็ก
ก็วันนั้นพี่
กำลังเริ่มทำงานอยู่อ่ะ
ก็วันนั้นพี่เล่าให้พี่สองพันเล่าให้โอเดสฟังว่าก้ามันห้าร้อยป่ายบัดน้องนั่นออกอันนี้หกสิบห้าบาทแล้วห้าร้อยพี่ออกเฉยอะ
ก็เนี้ยนายมันเนาะกับมันบอกโอ้ผมมีผมมีอ่ะมันก็ช่วยใจ
อันนี้คือบัดได้ง่าวเนาะ
ก็ห้าร้อยหกสิบห้า
บัดได้โง่เนาะ
ไปโง่ไปแง่อะไรอย่างที่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักความรักไม่ใช่ความโง่ไม่ใช่ความงมงายความรักความหวานความสดชื่นอ่าดอกไม้บานในหัวใจอย่าดอกทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์อย่ามึงต้องมองกะ
บัดได้ง่าวเนาะ อ๋อ เข้าใจละ คนใดที่จ่ายเงินที่เขาสามพันห้านั่นกล้าหอจ่ายสามพันห้าเลยนั่นคือคนง่าว
เออ
จ่ายสองพันนี่บอกใจคนง่าว
เออกับมันแต่สองปานก็ไปง่าวอย่างเรา
อันนี้คือยืมกะ
ก็ไปยืมอย่างก็ฮื้อมันไปเลยนะก้า คุยก็ ถ้าถ้ากูแง่วกูก็ต้องจ่ายสามพันห้าอันนี้กูจ่ายแค่สองพัน
สรุปพี่บ่ได้ง่าว
เออไปแง่วอ่ะอย่างที่ไหนอ่ะ
กล้าหอเท่าไหร่กะ
ถ้าเป็นคนโง่
กล้าหอเท่าไหร่กะ
ถ้าเป็นกระเทยคนอื่นโง่มันก็จ่ายถึงสามพันห้านะกะกูจ่ายแค่สองพันห้า
กล้าหอ อ๋อโอเค
การรถเครื่องสี่พันห้ากูก็ช่วยสามพันการเน็ตมันเดือนห้าร้อยปลายกูก็ช่วยสามร้อยอย่า
อ๋ออันนี้มาได้ง่าว
แล้วเวลากินข้าวด้วยกันมันก็ออกช่วยกูเหรอวันนั้นกินข้าวห้าร้อยหกสิบห้ามันก็ออกหกสิบห้าเหรอก็ตั้งนะกะกูแง่วอย่างที่ไหน
อันนี้คือมาได้ง่าวเนาะ
มาแง่ว
ถ้าจ่ายห้าร้อยหกสิบห้าฟ้าเบื่อทันที
โอ้ยอย่างมันอย่างมันซื้อเสื้อผ้าอย่าซื้อเสื้อผ้าปันปลายอย่าอ่าปันสองมันก็ออกแค่สองร้อยอย่ากูก็ช่วยปันก็เตี้ยกะ
อันนี้มาได้ง่าว
ก็มันเป็นความรัก
มันเป็นความรัก
มันไปโง่มันไม่ใช่ความโง่มันเป็นความรัก มึงต้องหัดมีความรักต้องเอ่อสีชมพูเบ่งบานในหัวใจโลกนี้สีชมพูไปหมด
มันมาทำงานกะ
มองไหนก็สีชมพูมันก็ทำงาน
ปัดปัดเคสใจกล้าห่อได้ไปจ่ายให้มันได้ยังกะ
คุยกับมันเป็นความรักมันต้องช่วยกันก็ช่วยน้อยเดียวกูบ่ใช่แง่วฮือสามพันห้า
สามพันห้ากับห้าร้อยก็กะ
โอ้ถ้ากูสามพันห้ากูแง่วฮือสามพันห้าอีกกูเป็นคนแง่ว
สรุปพี่สาวบางแง่ว
มึงเชื่อได้เลยว่าปี้มึงบ่ใช่คนแง่ว จำไว้ปี้มึงบ่ใช่คนแง่วปี้มึงบ่ใช่คนผิดปี้มึงบ่ได้โง่งมงายปี้ช่วยตามที่ช่วยได้เออปี้บ่ผิดปี้บ่ใช่คนแง่วมึงมั่นใจได้เลยความรักของพี่บ่ใช่ความโง่
บัดพีบัดพีตัว บัดพี อีแล้วที่บ้านน้องนั่นคนแล้วปี้ครับผมยืมสตังค์สามพันปี้ยังโอนให้แน่แน่
เจ้า
ในเมื่อปี้หูว่ามันใช่ปี้บ่ได้อ๋อบ่ได้ใจให้มันทั้งหมด
โอ้ย ก็ ละอ่อนมันมีความจำเป็น
สามพันก็บ่ได้โอนให้มันทั้งหมด
ทุกอย่างต้องดำเนินไปตามธรรมชาติของ
พี่สาวสองพันครับผมยืมสตังค์สามพันปี้บ่ได้ฮื้อมันหมดไหมเนาะ
คนอย่างเฮาเนี่ย ก็ไปฮื้อหมดนี่อย่างก็บอกว่า
คือปี้ฮื้อตัวไหน
ฮื้อสองปันกับปอกับพี่ช่วยได้สองปันเนอะถ้ากูหมดกระเทยเปื้อนฝูงกูก็ต้องมาตาหน้าเฮ้ยอีสาวสองพันนั้นมันง่าวมันโง่งมงายมึงมั่นใจได้เลยว่าปี้มึงบัดได้โง่ขนาดนั้นปี้มึงยังมีความฉลาดอยู่
ปี้โรยเนาะ
บัดได้รวยแต่ปี้มึงฉลาดบัดได้เอาฮื้อพอใจหมด
อ๋อป้อนยืมสามพันนะคือแค่สองพันนี่เขาฉลาดเขาทำถูกต้องมั้ยเนาะ
ก็ฮื้อสองพันก็ถือว่า แง่วถ้ากูฮื้อสามพันกูก็
เป็นคนง่าวโอเค
บ้ากะเออ
น้องจะเอาปี้เป็นย่างยางละกันเนาะ
เออมึงต้องเอากูเป็นตัวอย่าง